ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูแฟง ออกแบบ เรียนรู้ และการอนุรักษ์ นักสืบสิ่งแวดล้อม ปรัชญาและความพอเพียง มีเป้าหมายในการดำรงชีวิต ผลิตภัณฑ์ซอฟต์พาวเวอร์โดยใช้ทรัพยากรในจังหวัดตราด ทักษะดิจิทัลสำหรับนวัตกร นำทักษะดิจิทัลไปบริหารจัดการได้อย่างดีและถูกต้อง
Digital skills for innovators. Managing digital skills effectively and correctly.
พลเมืองสร้างสรรค์วัฒนธรรมท้องถิ่นจังหวัดตราด
จงรัก จงเรียนรู้ จงสร้างตำนาน
แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ